ครับเด็กผมเองนะครับผม
ไอ้ดมก็บอกว่า
เอ็มเบนเทนเอ็ก
สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะเล่นกับเพื่อนผมที่ล่องไอ้ดมก็บอกว่าสวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ
เบนเทนเอ็กจีครับผมวันนี้ผม อีกแล้วครับผมเบนเทนเอ็กจีนะผมวันนี้ผมจะมาเล่นกับเพื่อนที่ล่องหนนะครับผมวันนี้ต้องเข้าหงานไปไหนแล้วครับผมโอเค
ไอ้ดมก็บอกว่าเพื่อนผมตามอยู่เด็ก
ดูกัน ผมตามเพื่อนผมไม่ได้ตามอยู่นะครับผมเฮ้ยจะตก เพื่อนผมมือไปทำภารกิจเขาบอกว่าจะไปเยี่ยวครับผมตรงนี้ เฮ้ยใครวะเฮ้ยใคร อะ
ไอ้ดมก็บอกว่าสงสัยไม่ใช่ใครมั้งก็แค่ชาวบ้าน
ลุงวิทย์ครับ ส งสัยไม่ใช่ใช่ไหมก็แค่ชาวบ้าน โอเคเมื่อกี้ผมยังมาผมคุยกับ น้องอยู่ครับน้องผมก็เป็นคนที่ล่องหนเก่งมากนะครับผม เขาอยู่ไหนคะนะ หันไปทางก็ ใครวะ
เขานะบ่พักก็กินเขา
เฮ้ยใครวิ่งวิ่งอ่ะ
โทรศัพท์ได้บัดนี้
มันอยู่ทางไหนวะ
กินเขาที่นั่นแต่สิเอาให้
นี่ นี่
โอ้ย กูเองเพื่อนกูใช้หายตัวหน่อย
โอ้โหแม่งแกล้งกูสัตว์
ตีเด้
ดูนะ
โอ้ย กูจะตายแล้วเพื่อน
เฮ้ยเขาบอกกินให้
กินเขามาที่โทรศัพท์เลยนะ
อะไรป้าเว้ย
The fuck ใครแกล้งกูวะ Fuck ใครแกล้งกูวะ ลูกขอติดปากไม่สักตัว
บอกแล้วห้ามตีกูตอนนั้นเลือดกูน้อยมากกูเลยกินแล้วก็ตายเพราะเลือด เขาบอกไอ้ดมกับเขาบอกเขากินเงียบไอ้ดมกับว่าเห็นไผเลย
เงียบ
ไอ้ดมไม่เขาเงียบเขาก็เงียบตัว
โอเค ที่ผมก็
ไอ้ดมก็บอกว่าสงสัยเป็นคงเป็นฝีมือของ
ของชาวบ้านเองนะครับผมเพราะว่าผม ลงมอดเพราะว่าผมลงซีดชาวบ้านตีคนนะครับผม
ไอ้ดมบอกว่า สงสัยคงเป็นฝีมือเพื่อนผมเองครับ
เพราะงั้นผมเป็นฝีมือชาวบ้านนะครับผมเพราะว่าผมเตะซีด
นี่เลย
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
สวัสดีเพื่อน
สัตว์เลย
กูกลับมาจากทำงานแล้ว
มึงรู้ไหมว่ากูเจออะไร
แล้ววันนี้ อะไร
กูเจอผีหลอก
บอกมา อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วมันทำอะไรบ้าง
มันเจออีกครั้งอ่ะ
เดี๋ยวฉันไปทำงานต่อ นายก็ไปหาดูชาวบ้านแถวนี้หน่อย
โอเค <coughs> ก็ผมมาทำงานต่อครับ ใครมาปลูกสวนครัวแครอทแถวนี้วะ ลุงยุทธครับแม่งอยู่ไหนวะ เฮ้ยใครวะ เพื่อน เพื่อนเพื่อนฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ผมอยู่ในเซิร์ฟปลอดภัย ก็เล่าว่าไปทำงานผมอยู่เซิร์ฟกับสตรีมมาแล้ว
ไอ้ดมก็บอกว่าสงสัยเพื่อนผมแอบไปจีบสาว
สงสัยเพื่อนผมไปทำงานอยู่ครับผมแล้วก็
ไอ้ดมก็พุ่งเร็วแท้
ดึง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 
คือบอกผีมันบอกจะบอกอย่างว่า
กินหลายกินเบิร์กินไข่มาเบิร์กินมาหน้า
จะบอก
เดียวนึง
นี่มน็อต ไอ้ดมก็บอกว่ามันรู้จักชื่อกูได้ยังไงกูหลอกมากเลยตอนเนี้ย
รู้จักชื่อกูยังไงวะ
กูจะอะไรจะบอกว่ามีฮีโร่บายจะเข้าแมปมึง
กูไปละ
กูล้อเล่นกูล้อเล่น ไปดมกับเขามาแมปตัวเองต่อ
ที่เขาเอาเขาใส่ละหลาย
ต่อดีกว่า
เขาดีเดียวนึง นี่คือไอ้เต็มซ้อนละหลาย
โอเคเมื่อกี้อาจจะกลายเป็น น่าจะเป็นเหลือความฝันนะครับทุกคนคือความจริงละ มันถึง5 นาทีแล้ว ก็นอน
ก็บอกว่าประตูเปิดไว้ดีไหม
ประตูเปิดไว้ทำไมเนี่ยโอ้ย ปิดไว้ดีกว่า ใคร เฮ้ยคน
ฉันคือลุงฉันคือชาวบ้าน ชาวบ้านหายตัว ไอ้นุ่มก็บอกว่า แค่เนี้ย
แค่นี้